สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Krammy TV กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับนิยายเรื่องกลลวงนายสุดเท่ห์ ชาร์ลี เวธอีกเช่นเคยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ทำให้ทุกคนรอนาน เนื่องจากเมื่อวานนี้ผมไปเที่ยวกับเพื่อนก็เลยไม่ได้อัดคลิป แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาต่อกันบทที่ ห้า กันนะครับ ความเดิมของบทที่ สี่ หลังจากที่พระเอกได้สั่งให้ดอริสยังที่เป็นรองประธานของ เอ็ม แกรนด์ กรุ๊ป โดยที่ว่า เอ็ม แกรนด์ กรุ๊ป นั้นจะยกเลิกทุกโครงการและทุกสัญญาที่มีกับตระกูลไว้ และจะไม่ร่วมมือกับตระกูลไว้ในอนาคต จากนั้นพระเอกก็สั่งให้ดอริสยังประกาศแถลงข่าวไปอีกสองเรื่อง ซึ่งก็คือ หนึ่ง ประกาศว่า เอ็ม แกรนด์ กรุ๊ป นั้นได้เปลี่ยนมือประธานของ เอ็ม แกรนด์ กรุ๊ป และ สอง เอ็ม แกรนด์ กรุ๊ป จะทำการสร้างโรงแรม ห้า ดาวในโอลัสฮิลล์มูลค่าทั้งหมด สองพัน ล้านเหรียญครับ ก็เป็นอันจบบทที่ สี่ ไปนะครับ วันนี้เราจะมาต่อกันบทที่ ห้า กัน มาดูกันว่าพระเอกเขาจะทำยังไงต่อไปนะครับ บทที่ ห้า หลังจากการประกาศแถลงข่าวทั้งสองฉบับโดย เอ็ม แกรนด์ กรุ๊ป ถูกเผยแพร่ออกไป ทำให้เมืองโอลัสฮิลล์สั่นสะเทือนราวกับเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ เมื่อตระกูลวิลสันรับรู้เกี่ยวกับการประกาศแถลงข่าวเปลี่ยนแปลงผู้บริหาร เอ็ม แกรนด์ กรุ๊ป พวกเขาก็เกิดความสงสัยว่าทำไมถึงเกิดการยุติความร่วมมือระหว่าง เอ็ม แกรนด์ กรุ๊ป กับตระกูลไวท์ ดูเหมือนว่าผู้บริหารคนใหม่ของ เอ็ม แกรนด์ กรุ๊ป ไม่ได้สนใจตระกูลไวท์เลยแม้แต่น้อย หากมองย้อนกลับไปประเด็นที่ว่าคุณเวสคือใคร เขาเพิ่งซื้ออาณาจักร เอ็ม แกรนด์ กรุ๊ป ซึ่งมีมูลค่าหลายแสนล้านดอลลาร์โดยไม่คิดอะไร เขาคงมีอำนาจและมีเงินท่วมท้นแน่นอน แม้แต่คนที่ร่ำรวยที่สุดในโอลัสฮิลล์ก็คงไม่กล้าลงทุนอะไรที่เสี่ยงขนาดนี้ หลังจากนั้นเหล่าตระกูลชั้นสูงทุกตระกูลพยายามดันตัวเองเพื่อที่จะสร้างความรู้จักกับคุณเวสผู้ลึกลับคนนี้ ในขณะเดียวกันพวกเขาเองก็อยากที่จะแนะนำลูกสาวของพวกเขาเพื่อแต่งงานกับคุณเวสผู้ลึกลับคนนี้ ยิ่งไปกว่านั้นการประกาศเกี่ยวกับการลงทุนมหาศาลของ เอ็ม แกรนด์ กรุ๊ป ที่มีมูลค่า สองพัน ล้านเหรียญสำหรับการก่อสร้างโรงแรมยังสั่นสะเทือนอุตสาหกรรมการก่อสร้างและการตกแต่งภายในของเมืองโอลัสฮิลล์อย่างท่วมท้น พวกเขาสามารถทำเงินได้มากมายแม้กระทั่งการประมูลเศษซากของโครงการ หลายๆ บริษัทต้องการเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้กันทั้งนั้น รวมถึงคุณนายวิลสันที่รักเงินมากกว่าสิ่งใดๆ คุณนายวิลสันยังตกอยู่ในภวังค์และล่องลอยอยู่กับความฝันของเธออยู่ โครงการ สองพัน ล้าน นี่เป็นโอกาสสำหรับตระกูลวิลสันที่จะได้เข้าชิงการประมูลจากโครงการนี้ เพราะมันจะนำตระกูลของพวกเขาก้าวขึ้นไปสู่อีกระดับหนึ่ง ดังนั้นเธอจึงเรียกประชุมครอบครัวอย่างเร่งด่วนที่คฤหาสน์ในคืนนี้ เพื่อที่จะปรึกษาหารือเกี่ยวกับแนวทางที่จะเอาชนะการประมูลในโครงการของ เอ็ม แกรนด์ กรุ๊ป ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนต้องเข้าร่วม ตัดภาพมาในตอนกลางคืนที่คฤหาสน์ของตระกูลวิลสัน ซึ่งซาลีเองก็ต้องเข้าร่วมด้วย เนื่องจากคุณนายวิลสันต้องการให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการประชุมครั้งนี้ ซึ่งซาลีเองก็เข้าใจเกี่ยวกับวาระการประชุมหลักของคุณนายวิลสันในครั้งนี้ เมื่อแฮโรลูกพี่ลูกน้องของแคลร์เห็นซาลีที่คฤหาสน์เขาก็เยาะเย้ยอย่างเหยียดหยามว่า ไอ้เวรซาลีเวส นายนี่มันไร้ยางอาย ไปเอาความมั่นใจในการพบคุณยายมาจากไหน แคลร์มีใบหน้าที่แน่นิ่งและไม่แสดงอาการใดๆ จากนั้นเธอก็พูดว่า หยุดพูดเหลวไหลสักทีเถอะค่ะ คุณยายขอให้ทุกคนในครอบครัววิลสันมา ซาลีเป็นสามีของฉัน และมันแน่นอนว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกครอบครัววิลสันเช่นกัน แฮโรหัวเราะอย่างประชดประชันแล้วพูดว่า เขาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัววิลสันงั้นหรือ <laughs> เขาไม่ได้เป็นอะไรเลยนอกจากลูกเขยที่ไร้ประโยชน์ ซาลีลูบที่จมูกของเขาด้วยความตื่นเต้นเล็กน้อยและพูดกับแคลร์ว่า ที่รักครับ ปล่อยเขาไปเถอะครับ อย่าไปเสียเวลาเถียงกับเขาเลย ไปกันเถอะ คุณยายกำลังรอทุกคนอยู่นะครับ แคลร์พยักหน้าและเดินเข้าไปในบ้านโดยไม่สนใจแฮโร ส่วนใบหน้าของแฮโรแสดงให้เห็นถึงความหงุดหงิดได้อย่างชัดเจน หลังจากเข้าไปในห้องประชุม ซาลีและแคลร์ก็ไปนั่งอยู่ด้วยกันที่มุมห้อง ไม่นานนักคุณนายวิลสันก็เดินเข้ามาและการประชุมของครอบครัวก็ได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ คุณนายวิลสันนั่งลงที่หัวโต๊ะ เธอเคาะโต๊ะและเริ่มการประชุมอย่างร่าเริง จากนั้นเธอก็พูดว่า พวกเราตระกูลวิลสันรอคอยโอกาสนี้มาหลายปีแล้ว โอกาสที่จะนำครอบครัวของเราก้าวไปสู่ระดับที่สูงที่สุดของระดับทางสังคมในโอลัสฮิล ในที่สุดโอกาสนี้ก็มาถึงแล้ว คราวนี้ เอ็ม แกรนด์ กรุ๊ป ได้ประกาศโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ที่มีมูลค่าถึง สองพัน ล้านดอลลาร์ หากใครสามารถชนะการประมูลโครงการนี้ได้ มันจะทำให้เกิดผลประโยชน์มากมายมหาศาล ยิ่งไปกว่านั้น นี่ยังเป็นโครงการใหญ่โครงการแรกที่บริษัท เอ็ม แกรนด์ กรุ๊ป ได้ประกาศหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงประธานบริษัท และนี่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับพวกเรา ถ้าหากเราสามารถทำงานร่วมกับ เอ็ม แกรนด์ กรุ๊ป และสร้างความประทับใจให้กับประธานคนใหม่ได้ เราจะกลายเป็นผู้มีอำนาจและมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นในอนาคต ผู้เข้าร่วมประชุมค่อนข้างเฉยเมยและดูไม่ค่อยให้ความสนใจเมื่อเทียบกับความกระตือรือร้นของคุณนายวิลสัน อันที่จริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับตระกูลวิลสันที่ต้องการร่วมมือกับ เอ็ม แกรนด์ กรุ๊ป เพราะว่าที่ผ่านมา เอ็ม แกรนด์ กรุ๊ป จะเพิกเฉยต่อทุกๆคำร้องของตระกูลวิลสันมาโดยตลอด แต่อะไรที่ทำให้คุณนายวิลสันคิดว่าพวกเขาจะได้รับผลประโยชน์จากโปรเจกต์ในครั้งนี้ มันเป็นไปไม่ได้เลย ท่ามกลางความเงียบใบหน้าของคุณนายวิลสันเต็มไปด้วยความโกรธและเธอก็ตะโกนอย่างโมโหว่า ทำไม พวกแกเป็นใบ้กันหรือเปล่า พวกแกมันช่างไม่มีความมั่นใจในการกระทำที่จะให้พวกเราได้รับผลประโยชน์จากโครงการ สองพัน ล้านดอลลาร์เลยหรือไง ทุกคนภายในห้องต่างสบตากันแต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไร ตอนนี้คุณนายวิลสันเริ่มโมโหมากขึ้น เธอจึงกัดฟันและตะโกนว่า พวกแกทุกคนจงฟังฉัน ใครก็ตามที่สามารถชนะข้อตกลงมูลค่า สามสิบ ล้านดอลลาร์จาก เอ็มแกรนด์ กรุ๊ป ได้ ฉันจะแต่งตั้งให้เป็นผู้บริหารบริษัทของเรา ดูเหมือนว่าทุกคนจะกรามสั่นจนแทบจะหล่นลงไปที่พื้นราวกับว่ามีระเบิดเกิดขึ้นภายในห้อง คุณนายวิลสันเป็นผู้นำครอบครัวและบริษัทด้วยกำปั้นเหล็กของเธอ ดังนั้นเธอจึงไม่เคยแต่งตั้งผู้บริหารในบริษัทมาก่อน ท้ายที่สุดผู้บริหารจะมีอำนาจมากมายในมือ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมีเพียงผู้สืบทอดตำแหน่งในอนาคตเท่านั้นที่จะมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะดำรงตำแหน่งนี้ได้ แต่ว่าตอนนี้เธอได้ใช้ตำแหน่งนี้มาเป็นรางวัล เธอคงหวังว่าเธอจะได้เจอใครสักคนที่มีความสามารถและรับสืบทอดตระกูลจากเธอต่อไป เห็นได้ชัดว่าเธอกระตือรือร้นอย่างมากสำหรับโครงการนี้ ถึงแม้ว่ารางวัลมันจะน่าสนใจแค่ไหน แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำสำเร็จ เพราะถ้าหากต้องการทำงานร่วมกับ เอ็ม แกรนด์ กรุ๊ป และได้รับสัญญา สามสิบ ล้านดอลลาร์ มันเป็นเหมือนเรื่องตลกในสายตาของสมาชิกครอบครัวตระกูลวิลสัน ถึงแม้ว่าคุณนายวิลสันต้องการอยากจะเข้าไปคุยกับ เอ็ม แกรนด์ กรุ๊ป โดยตรง แต่ว่าเธอเองก็ไม่เคยเจอแม้แต่ผู้บริหารด้วยซ้ำ นับประสาอะไรกับการทำงานร่วมกัน ตอนนี้ในห้องประชุมเงียบราวกับว่าทุกคนกำลังนั่งสมาธิอยู่ในโบสถ์ คุณนายวิลสันทุบโต๊ะอย่างโกรธเกรี้ยวและตะโกนว่า พวกแกทุกคนเป็นลูกหลานของตระกูลวิลสัน แต่ไม่มีใครอยากจะช่วยแก้ปัญหาอะไรเลยงั้นเหรอ จากนั้นเธอก็มองไปที่แฮโรและพูดว่า แฮโร ฉันจะส่งงานนี้ให้แก แกต้องรับผิดชอบมันซะ แฮโรหัวเราะอย่างขมขื่นและพูดอย่างรวดเร็วว่า คุณยายครับ แม้แต่ตระกูลไว้ยังถูกไล่ออกจาก เอ็ม แกรนด์ กรุ๊ป ครอบครัวของเราอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าของพวกเขา แล้วเราจะทำข้อตกลงกับ เอ็ม แกรนด์ กรุ๊ป ได้ยังไง คุณนายวิลสันได้ยินแบบนั้นยิ่งทำให้เธอโมโหเป็นอย่างมาก ไอ้คนห่วยแตก แกกล้าที่จะปฏิเสธทั้งนั้นที่แกยังไม่ได้เริ่มลงมือทำด้วยซ้ำ แกมันน่าสิ้นหวังยิ่งกว่าไอ้ขี้แพ้สาลีซะอีก อันที่จริงแล้วคุณนายวิลสันก็ไม่มั่นใจในเรื่องนี้เช่นกัน แต่เธอก็ไม่ต้องการเป็นตระกูลที่อยู่ในชั้นที่สองหรือชั้นที่สามของพีระมิดชนชั้นทางสังคม เธอต้องการให้ตระกูลของเธอไต่เต้าสู่ระดับที่สูงขึ้นแม้ว่าอยู่ในความฝันก็ตาม โปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ของ เอ็ม แกรนด์ กรุ๊ป เป็นโอกาสเดียวที่จะทำให้ความฝันของเธอเป็นจริงในตอนนี้ ดังนั้นเธอจะไม่ยอมแพ้แม้ว่ามันจะยากแค่ไหนก็ตาม เธอคิดว่าในฐานะที่เป็นหลานชายคนโต แฮโรจะรับงานด้วยความเต็มใจ แต่เธอคาดไม่ถึงเลยว่าเขาจะกล้าปฏิเสธต่อหน้าเธอ แฮโรเองก็รู้สึกสลดใจและหดหู่ไม่ต่างกัน งานนี้มันช่างเป็นไปไม่ได้และยากเหลือเกิน เขามั่นใจได้เลยว่าเขาจะถูกไล่ออกทันทีก่อนที่เขาจะเดินผ่านหน้าประตูของ เอ็ม แกรนด์ กรุ๊ป ซะด้วยซ้ำ ในเวลานั้นเขาไม่เพียงแต่จะทำงานล้มเหลว แต่เขาอาจจะถูกเยาะเย้ยในความล้มเหลวของเขา นั่นคือเหตุผลที่ทำไมเขาไม่ยอมรับคำสั่งของคุณยายไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คุณนายวิลสันจ้องมองไปที่คนที่เหลือแล้วตะโกนเสียงดังว่า แล้วพวกแกล่ะ ไม่มีใครกล้ากันเลยหรือไง ในขณะเดียวกันนั้นซาลีก็สะกิดแคลร์แล้วกระซิบว่า ที่รักครับ เสนอตัวรับภารกิจนี้สิครับ แคลร์ร้องเสียงหลงด้วยความประหลาดใจ คุณจะบ้าไปแล้วเหรอคะ เป็นไปไม่ได้ที่ เอ็ม แกรนด์ กรุ๊ป จะสนใจบริษัทเล็กๆอย่างเรา ซาลียิ้มเบาๆและพูดอย่างมั่นใจว่า ไม่ต้องกังวลเลยครับ เพราะคุณจะทำมันได้แน่นอน ตาของแคลร์เบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ คุณแน่ใจเหรอคะ ซาลีพยักหน้าอย่างมั่นใจและพูดว่า แน่นอนสิครับ ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาสำหรับคุณเลย เชื่อผมนะ คว้าโอกาสนี้ไว้เถอะครับ แล้วสถานะของคุณในครอบครัวจะดีขึ้นในอนาคต แคลร์เองก็อธิบายไม่ได้ว่าทำไม แต่ราวกับว่าเธอกำลังถูกสะกดจิตด้วยคำพูดของซาลี เธอลุกขึ้นยืนและพูดกับเลดี้วินสันว่า คุณยายคะ หนูอยากจะลองทำมันดูค่ะ จบบทที่ห้าครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันหรือเปล่า พรุ่งนี้เราจะมาต่อกันบทที่หกกันนะครับ เรามารอลุ้นไปพร้อมๆกันว่าพระเอกเขาจะใช้วิธีไหนในการช่วยเหลือภรรยาของเขานะครับ บอกได้เลยว่าบทที่หกเองก็สนุกไม่แพ้กันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาพบกันในบทที่หกนะครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ